สวัสดีครับ วันนี้เราจะมารีวิวสินค้านะครับ ตัวนี้ก็เป็นพัดลมไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์นะครับ สิบแปด วัตต์นะครับผม อันนี้ดูจากข้างกล่องนะครับ ปรับความแรงลมได้ สาม ระดับนะครับ สามารถตั้งเวลาปิดเปิดได้นะครับ ลมแรงเหมือนพัดลมไฟบ้านนะครับผม ใช้ไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ เป็นตัวแหล่งจ่ายให้มอเตอร์ขับนะครับผม ให้มอเตอร์หมุนนั่นเองนะครับ คือใช้ไฟแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์นะครับ มาดูตัวเครื่องกันเลยนะครับ ตัวนี้ก็จะเป็นสายคีบแบตเตอรี่นะครับ ที่เขาแถมมาให้นะครับ ตัวเครื่องเป็นตัวเครื่องสีขาวตัดโทนแดงนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นคู่มือการใช้งานนะครับ หรือคู่มือการประกอบชิ้นส่วนต่างๆนะครับผม รายละเอียดต่างๆอยู่ในนี้นะครับ แล้วก็ตัวนี้เป็นฝาครอบปิดตรงตะแกรงด้านหน้า ตรงใบพัดพัดลมนะครับผม ฝาครอบตะแกรงนั่นเองนะครับ ตัวนี้ผมก็จะหมุนตัวนี้ก่อนครับ ใส่ฝาครอบอันที่หนึ่งเข้าไปก่อนนะครับ ล็อกให้แน่นนะครับ จากนั้นผมก็จะนำใบพัดห้าแฉกนะครับผม มีอยู่ห้าก้านนะครับ นี่ครับ ประกอบเข้าไป ประกอบไม่ยากครับ ประกอบง่ายๆ ตัวนี้ก็ฝาครอบอันที่สองนะครับ ตะแกรงครอบอันที่สองผมก็จะประกอบลักษณะแบบนี้นะครับ ไขน็อตให้แน่นนะครับ ก็จะได้พัดลมไฟ ดี ซี สิบสอง โวลต์ใช้งานนะครับผม เดี๋ยวมาลองทดสอบใช้งานกับแบตเตอรี่ สิบสอง โวลต์กันนะครับ นี่ครับ อันนี้คือเปิดเบอร์หนึ่งนะครับ ลมแรงนะครับ เย็นสบาย โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับผม สำหรับการรีวิวพัดลม ดี ซี ไฟ สิบสอง โวลต์